โต้งประกาศขายคอนโดหรูกลางกรุงพลอยมือลั่นเม้นแบบนี้ เขินนะ ขยันสาดความรักใส่กันไม่มีกักเลยจ้าคู่นี้ พลอย เชอร์มานและแรปเปอร์หนุ่มโต้งทูพี หลังเปิดตัวคบเป็นแฟนก็มีโมเมนต์ให้ได้ติดตาม ได้แซวกันทุกวันจริงๆ อย่างล่าสุดที่หนุ่มโต้งโพสต์ขายคอนโดหรูกลางกรุง พร้อมระบุรายละเอียดว่า หาคนดูแลครับ คอนโดมิเนียมทองหล่อซอย ยี่สิบ ซอยแจ่มจันทร์ คอนโดบ้านชาน หนึ่งร้อย ตารางเมตร ขาย สิบเอ็ด เอ็ม บาท หรือให้เช่าหนึ่ง ห้องนอนหนึ่งห้องแต่งตัวสองห้องน้ำแถมเฟอร์นิเจอร์หมดเลยนะไม่ขนแล้ว สาวพลอยไม่รอช้ารีบเข้ามาคอมเมนต์แสดงความแวมเป็นเจ้าของทันทีว่า แต่คนที่ดูแลโต้งมีแล้วนะ แหม คุณมัมช็อตนี้คนโสดก็ว้าวุ่นเลยดิ